ตัดแล้วครับ <laughs> แม็คโคร Hitachi 200 EX ครับ ก็ใครอยากได้อะไหล่ตัวไหนก็มาถอดเอา รื้อเอา ให้ช่างเสื้อสีดำนี่เขารื้อเอาเลยนะครับ คือตัดเศษเหล็กเลย โอ้โห เนี่ย แมคโครทำงานได้ปกติยังตัดเลยครับ ช่วงนี้เนี่ยใช้แขนครับค้ำ แล้วก็จะถอดเอาลูกโรลเลอร์นะ เอาจักตัวครับ
เอาล้อนำแล้วก็โรลเลอร์ตัวหนึ่งครับ
โอ้โห ค่าช่างเอาง่ายเลยตัวนี้ไหม
ค่าช่างเอาง่ายครับ
<laughs> อ่ะ นอกนั้นก็ยังเหลือครบนี่ โซ่ใบแท็กยังดีๆ อยู่ โอ้ย เฮ้ย
โอ้ คุณบ่ได้มา
หักเลยบ่
เนี่ย หักเลย
เออ
โอ้โห มีบ่แล้ว ผมแข็งบ่ นี่ดำบ่ เจ้าลูกบล็อก
ฮะ มันออกตัวหนึ่งแล้วบ่ อ๋อ ตัดครับ นี่ อันนี้ก็ซื้อไปซื้อมานะฮะ ซื้อมาแล้วก็ขายไป ขายไปแล้วก็มานะฮะ มาจบที่เราเหมือนเดิมนะครับ ได้ตัดเศษเหล็กครับ เครื่องฮิตาชิเดิมๆ นะฮะ เป็นเครื่องมิตซู เอ้ย เครื่อง 6 BD1 นะฮะ นะฮะ พวกโซ่ พวกใบแท็กนะฮะ ตัดเรียบร้อยครับ ตัวดงตัวเดินนะฮะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะก็มาดูได้ครับ นะ โอ้ย ฝนตกใส่เทอร์โบใสๆ เลย ดูมันดีด ตึ้ง ดีดี รถดีๆ อยู่ดิ ซื้อจากนี่ไปสีส้ม พอแกเอาไปแกเวทสีใหม่
สีโกเบ เออ เป็นห้อยเก่าเลย
เออ แมคโครมีสามตัวครับ ตอนนี้ ดีด ดีด ปลื้ส อ่ะ อุ้มเลย
โซ่ก็ไว้คือเก่าก็ได้ ตั้งกันไว้นี่รถไปนึง
ได้
ดึงแต่ต้นอันนี้ออก
แค่เอาที่
เออ เอาโซ่ไว้นี่ละ
แค่ย้อนแต่ตัวนี้ลง
บ่ มันต้องเอานี่ลงทับไว้เพื่อเด็กน้อยมาดึงเล่นเฮ็ดจังได๋
แม่นๆ ย่านเขามาดึงเล่น
เออ ย่านเขาเอาซับโซ่ดึงเล่น
แต่ว่าน้ำบักจับข่อยก็กำฮูดเล่นอยู่แม่น
เออ อันนี้มันดึงออกได้เลยบ่ ฮะ
อะไรครับ
ได้ปลดน็อต ได้ปลดหยังบ่
น็อตได้ปลดอยู่ครับ
ฮะ นี่ตัดเลยเด้เจ้า
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ บ่ มัน
เจ้าก็ต้องได้เอารถตัดปัดนี่แหละ
มันได้คายอยู่ติ
บ่ได้คายครับ งัดออกเลย
เออ
เอา เฮ้ย ห้องโอนั้นมันดึงออกบ่ได้บ่
โอ้ จับเพิ่นจับยูเลยเด้ เออ เอาขาไปห้องเด้ บ่มีรถไถเนาะ
โอ้โห รถไถมันดึง
รถโฟล์คลิฟต์เข้าบ่ได้เด้
มึงใส่บุกลิฟต์อยู่
ฮะ
มึงไปส่งบุกลิฟต์ไปครับ
โอ้ กว่าสิฮอด อันนั้น เดี๋ยวสิบอก เจ้าไปหาหยังมาฮองลูกโรลเลอร์นี่ ฮองอันนี้ก็ได้นี่ เอาแขนตัวนี้ยกไป
เดี๋ยว แม่น เดี๋ยวคันแรกเอาลูกโรลเลอร์ออกก่อนดีไหม ฮะ
เอาลูกโรลเลอร์แล้วก็เอา
ออกก่อน
แกเขาบ่มีไฟดอก บ่ได้ไฟเป่าหัว
ได้
แก๊สเป่าละ ส่วนมากก็ใช้แก๊สละ
ตัวไหน
นี่ นี่ครับ ตัวนี้ว่าแล้ว แต่ว่ามันมีอยู่สอง ขาละสอง
อ่ะ ใครหาอยู่ก็มาดูได้ครับ อะไหล่ฮิตาชินะ แยกทุกชิ้นส่วนแล้วครับตอนนี้